คมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดงานเกียรติยศคนหนังสือพิมพ์ในโอกาสครบรอบ 82 ปี พร้อมมอบรางวัลเชิดชูเกียรตินักหนังสือพิมพ์ที่มีคุณูปการที่หอประชุมเมืองไทยประกันชีวิตโดยนายนครวีรประวัตินายกสมาคมโดยคณะกรรมการสมาคมได้ลงมติมอบรางวัลเกียรติยศคนหนังสือพิมพ์แก่นักหนังสือพิมพ์อาวุโสคือนายขันชัยบุญปานประธานกรรมการบริษัทมติชนจำกัดมหาชนและนายมานิตสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและอดีตประธานสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติพร้อมมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่องค์กรในเครือสื่อมวลชนที่ทำคุณประโยชน์ต่อองค์กรวิชาชีพและการศึกษาได้แก่มูลนิธิไทยรัฐมูลนิธิแสงไส้กี่เหตกูลเครือเดลินิวส์มูลนิธิดร.โกวิทวรพิพัฒน์เครือมติชนมูลนิธิอิสลาอมันตกุลและมูลนิธิแสงชัยสุนทรวัฒน์โดยมีนายชวนหลีกภัยอดีตประธานรัฐสภาเป็นผู้มอบรางวัลและกล่าวปาฐกถาพิเศษสำหรับสมาคมนี้ปัจจุบันมีการปรับปรุงพื้นที่ให้สวยงามสะดวกสบายมากขึ้นโดยเฉพาะการเตรียมสร้างมณฑปศาลพระสยามเทวาธิราชเพื่ออัญเชิญประดิษฐานณสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยซึ่งออกแบบมณฑปโดยบริษัทถาปนินจำกัดผลิตด้วยวัสดุสแตนเลสมีความสูงจากฐานไปถึงปลายมณฑปประมาณ 6 เมตร
วันนี้จุดประสงค์ใหญ่ของการจัดงานคือเราอยากจะ ให้รางวัล เป็นรางวัลเกียรติยศคนหนังสือพิมพ์นะครับซึ่งก็คงมีเป็นครั้งแรก และก็เพื่อ ให้เกียรติสำหรับท่านที่ได้มีคุณูปการกับวงการหนังสือพิมพ์มาจากอดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งท่านก็ยัง ทำงานอยู่ยังดูแลพวกน้องๆที่ยังทำมาหากินอยู่ในด้านวิชาชีพหนังสือพิมพ์อยู่จุดประสงค์ใหญ่ของการจัดงานในวันนี้เพื่อเชิดชูเกียรติของท่านทั้งสองท่านนะครับแล้วก็เราจัดเป็นครั้งแรก และต่อไปก็คิดว่าก็คงจะมีอีกในปีต่อไปก็คงจะปรึกษากับทางคณะกรรมการสมาคมต่อไป
แล้วก็เป็นโอกาสดีนะครับเพราะว่าได้กลับมาร่วมงานมารับใช้พวกพี่ๆอีกนะเพราะว่าห่างกันมาตั้ง
ดีมาขอบพระคุณครับ
28 ปี
ใช่ใช่
ไม่คิดว่ามีโอกาสได้วาสนามาทำไม่ใช่บุญ
ครับ
<laughs> ก็หวังว่า มณฑปนี้เนี่ยทำด้วยสแตนเลสเคลือบไทเทเนียมทองซึ่งมีอายุยืนยาวนานสมาคมจะได้มีรูปลักษณ์หน้าตาที่ดีและก็เป็นที่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีเป็นจุดศูนย์กลางเพราะตรงนั้นเป็นจุดศูนย์กลางว่าคน
ใช่ครับ
มาเดินทางกราบไหว้
เป็น ต่อไปได้
แล้วก็เป็นที่พึ่งของ คณะกรรมการและก็ผู้ร่วมอาชีพนักข่าวและก็ประชาชนทั้งหลายได้มาสักการะบูชา